วันนี้เป็นวันแม่ ขออ่านสุเราะห์มัรยัมให้กับลูกสาวนะคะ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัรเราะห์มานิรเราะฮีม มาลิกิยามิดดีน อียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีน อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม ฆอยริลมัฆฎูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลลีน อามีน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วัซกุรฟิลกิตาบิมัรยัม อิซินตะบะซัตมินอะฮลิฮามะกานันชะรกียา และจงกล่าวถึงเรื่องของมัรยัมที่อยู่ในคัมภีร์ เมื่อนางได้ปลีกตัวออกจากหมู่ญาติของนาง ไปยังมุมหนึ่งทางตะวันออกของบัยตุลมักดิส ฟัตตะคะซัตมินดูนิฮิมฮิญาบัน ฟะอัรซัลนาอิลัยฮารูฮะนา ฟะตะมัสซะละฮาบะชะรันซะวียา และนางได้ใช้ม่านกั้นให้ห่างพ้นจากพวกเขา และเราได้ส่งวิญญาณของเรา ญิบรีล ไปยังนางและเขาได้จำแลงร่างตนแก่นางให้เป็นชายอย่างสมบูรณ์ กอลัตอินนีอะอูซุบิรเราะห์มานิมินกะอินกุนตะกียา นางกล่าวว่า แท้จริง ฉันขอความคุ้มครองต่อพระผู้ทรงกรุณาปรานี ให้พ้นจากท่านหากท่านเป็นผู้ยำเกรง กอละอินนะมาอะนะรอซูลุร็อบบิกิลิอะฮับะละกิกุลามันซะกียา เขา ญิบรีล กล่าวว่า แท้จริงฉันเป็นเพียงทูตแห่งพระเจ้าของเธอ เพื่อฉันจะให้ลูกชายผู้บริสุทธิ์แก่เธอ กาลัต อันนัยยะกูนุลีกุลามุวะลัมยัมซัสนีบะชะรุวะลัมอะกุบะกียา กาลกะซาลิกิกาลร็อบบุกิฮุวะอะลัยยะฮัยยิน วะลินะญะอะละฮูอายะตัลลินนาซิวะเราะห์มะตันมินนา วะกานะอัมรัมมะกดียา เขา ญิบรีล กล่าวว่า กระนั้นก็เถิด พระเจ้าของเธอตรัสว่า มันง่ายสำหรับข้า และเพื่อเราจะทำให้เขาเป็นสัญญาณหนึ่งสำหรับมนุษย์ และเป็นความเมตตาจากเรา และนั่นเป็นกิจการที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ฟะฮะมะลัตฮุฟันตะบะซัตบิฮิมะกานันกอซียา แล้วนางได้ตั้งครรภ์ และนางได้ปลีกตัวออกไปพร้อมกับบุตรในครรภ์ยังสถานที่ไกลแห่งหนึ่ง ฟะอะญาอะฮัลมะคอดุอิลาญิซอินนัคละติกาลัตยาไลตะนีมิตตุกับละฮาซาวะกุนตุนัสยัมมันซียา ความเจ็บปวดใกล้คลอดทำให้นางหลบไปที่โคนตัวต้นอินทผลัม นางได้กล่าวว่า โอ้ หากฉันได้ตายไปเสียก่อนหน้านี้ และฉันเป็นคนไร้ค่าถูกลืมเสียก็จะดี ฟะนาดาฮามินตะฮติฮาอัลลาตะฮซะนีกอดญะอะละร็อบบุกิตะฮตะกิซะรียา ดังนั้นเขา มะลักได้เรียกนางทาสเบื้องล่าง ต้นอินทผลัมว่า อย่าได้เศร้าเสียใจแน่นอนพระเจ้าของเธอทรงจัดลำธารไว้เบื้องล่าง วะฮุซซีอิลัยกิบิจิซอินนะคละติตุซากิตอะลัยกิรุฏบันญะนียา และจงเขย่าต้นอินทผลัมให้มันเอนมาทางตัวเธอ มันจะหล่นลงมาที่ตัวเธอเป็นอินทผลัมที่สุกน่ากิน ฟะกุลีวัชรบีวะกัรรีอัยนา ฟะอิมมาตะรยินนะมินัลบะชะริอะฮะดัน ฟะกูลีอินนีนะซัรตุลิรเราะห์มานิศอมันฟะลันอุกัลลิมัลเยามะอินซียา ฉะนั้นจงกิน จงดื่ม และจงทำจิตใจให้เบิกบาน หากเธอเห็นมนุษย์คนใดก็จงกล่าวว่า ฉันได้บนการสงบนิ่งไว้ต่อพระผู้ทรงกรุณาปรานี ฉันจะไม่พูดกับผู้ใดเลยวันนี้ ฟะอะตัตบิฮิกอมะฮาตะฮ์มิลุฮู กอลูยามัรยัมุละกัดญิติชัยอันฟะรียา แล้วนางใดพาเขามายังหมู่ญาติของนาง โดยอุ้มเขามา พวกเขากล่าวว่า โอ้มัรยัมเอ๋ย แท้จริง เธอได้นำเรื่องประหลาดมาแล้ว ยาอุคตะฮารูนะมา กานะอะบูกิมรออะซาอิวะมา กานัตอุมมุกิบะกียา โอ้น้องหญิงของฮารูน พ่อของเธอมิได้เป็นชายชั่ว และแม่ของเธอก็ไม่ได้เป็นหญิงไม่ดี ฟะอะชารัตอิลัยฮิกอลูกัยฟะนุกัลลิมุมันกานะฟิลมะฮดิชะบียา นางชี้ไปทางเขา พวกเขากล่าวว่า เราจะพูดกับผู้ที่อยู่ในเปลที่เป็นเด็กได้อย่างไร กอละอินนีอับดุลลอฮิอาตานียัลกิตาบะวะญะอะละนีนบียา เขา อีซา กล่าวว่า แท้จริงฉันเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ พระองค์ทรงประทานคัมภีร์แก่ฉัน และทรงให้ฉันเป็นนบี วะญะอะละนีมุบาระกันไอนะมากุนตุวะเอาศอนีบิศศอลาวะติวัซซะกาติมาดุมตุฮัยยา และพระองค์ทรงให้ฉันได้รับความจำเริญไม่ว่าฉันจะอยู่ณที่ใด และทรงสั่งเสียให้ฉันทำการละหมาดและจ่ายซะกาตตราบที่ฉันมีชีวิตอยู่ วะบัรรัมบิวาลิดะตีวะลัมยะญะอัลนีญับบารรันชะกียา และทรงให้ฉันทำดีต่อมารดาของฉัน และจะไม่ทรงทำให้ฉันเป็นผู้หยิ่งยโสผู้เลวทรามต่ำช้า วัสสลามุอะลัยยะเยามะวุลิดตุวะเยามะอะมูตุวะเยามะอุบะอะซุฮัยยา และความสันติจงมีแด่ฉัน วันที่ฉันถูกคลอด และวันที่ฉันตาย และวันที่ฉันถูกฟื้นขึ้นให้มีชีวิตใหม่ ซาลิกะอีซาบนุมัรยัม กอลัลฮักกิลลซีฟีฮิยัมตะรูน นั่นคืออีซาบุตรของมัรยัม มันเป็นคำบอกเล่าจริงซึ่งพวกเขายังมีความสงสัยกันอยู่ มา กานะลิลลาฮิอันยัตตะคิซะมินวะละด ซุบฮานะฮูอิซากอฎออัมรันฟะอินนะมายะกูลุละฮูกุนฟะยะกูน ซอดะกัลลอฮุลอะซีม ไม่เป็นการบังควรสำหรับอัลลอฮ์ที่พระองค์จะทรงตั้งผู้ใดเป็นพระบุตร มหาบริสุทธิ์แห่งพระองค์ท่าน เมื่อพระองค์ทรงกำหนดกิจการใด พระองค์จะตรัสแก่มันว่าจงเป็น แล้วมันก็จะเป็นขึ้นมา นี่คือคัมภีร์ของอัลลอฮ์